น้อมกราบคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เงินไม่มี หนี้สินล้นมือ มองไปทางไหนไร้คนช่วยเหลือ อย่ามองข้าม รีบหามาบูชา ของมงคลประจำวันเกิด พกไว้ติดตัวติดบ้าน เสริมดวงชะตา อำนาจ บารมี บ้านใดมี บ้านนั้นเจริญ ท่านผู้ฟังครับ เกิดเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ การเข้าวัดเข้าวา การทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น เป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งในวันสำคัญต่างๆแล้ว คนไทยยิ่งเข้าวัดมากขึ้น ทั้งวัดจีนและวัดไทย ได้ขอพรทำบุญกันทั้งปี หากใครคิดว่าตนเองดวงไม่ดี การเงินติดขัด การงานไม่ราบรื่น ก็ยิ่งให้เข้าวัดทำบุญ ขอชีวิตราบรื่น หมดเคราะห์กรรมใดๆ ให้อยู่รอดปลอดภัย ตลอดทุกช่วงการดำเนินชีวิต ครับว่ากันว่า คนไทยจะชอบเข้าวัด ไหว้พระขอพร ทัวร์ไหว้พระเก้าวัด ไหว้ศาลเจ้า มีให้เห็นได้ตลอดทั้งปี ทุกคนอยากขอพรพระ ขอพรเทพเจ้า ให้ชีวิตมีแต่ความเฮง ความปัง ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จ มีโอกาสเมื่อไหร่ คนก็จะชอบไหว้พระไหว้เจ้า นับว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้ตลอดทั้งปี ไม่มีข้อห้ามใดๆ เมื่อพูดถึงวัด พูดถึงศาลเจ้า ก็อดใจไม่ได้ ที่จะนึกถึงเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ ที่เราสามารถหามาพกติดตัว เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมดวงกันไป เรื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความศรัทธาส่วนบุคคล ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ มีโอกาสลองทำดู ไม่เสียหายอะไรครับ ท่านผู้ฟังครับ การเสริมดวงให้ได้โชค บูชาวัตถุมงคลอย่างถูกโฉลก หนุนดวงชะตา เสริมบารมี อำนาจ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง นิยมพกไว้เพื่อเสริมสิริมงคล โดยแต่ละบุคคล ก็สามารถเลือกได้ตามความเชื่อและความศรัทธา ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า นอกจากความศรัทธาแล้ว การเลือกให้ถูก หรือเข้ากับวันเกิดของตัวเองนั้น ก็ยิ่งส่งเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอแนะนำเรื่องราวดีๆ ในการปฏิบัติตน การทำบุญ และเลือกของมงคลตามวันเกิดของแต่ละท่าน ดังนี้ครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ว่ากันว่า คนเกิดวันนี้มีความฉุนเฉียวง่าย อ่อนไหวง่าย ขี้สงสาร ขี้เกรงใจ ทำคุณคนไม่ขึ้น ใจร้อน วู่วาม ไม่ชอบการขัดแย้ง ไม่ชอบการรอคอย หูเบาบ้าง ใช้เงินเกินตัว ทะเยอทะยานสูง ดื้อดึง แต่มีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนใจกว้าง รักเพื่อนฝูง ซึ่งในเรื่องของความรักนั้น มักเป็นคนเจ้าชู้ อ่อนไหวง่าย เนื้อคู่ มักเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ พระประจำราศีเกิด คือพระปางถวายเนตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคลนั้น ควรมีพระเครื่องที่สร้างขึ้นโดยผ่านความร้อน เช่นพระปางมารวิชัย พระรอด พระคง พระแก้ว พระแม่อุมาเทวี วัตถุมงคลที่ควรพกพา มีติดตัวติดบ้านไว้ ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นพญาครุฑ รูปปั้นสิงห์ เป็นต้นครับ และขอแนะนำเรื่องการทำบุญหนุนชะตา ควรปล่อยสัตว์ลงน้ำ เติมน้ำมันตะเกียงในวัด และให้ทานกับคนตาบอด ส่วนต้นไม้เสริมดวงวันเกิดนั้น แนะนำให้ที่บ้านปลูกต้นมะพร้าว ขิง ข่า ว่านมหาลาภ ซึ่งจะช่วยเสริมให้ดวงดี มีโชคยิ่งขึ้นครับ คนที่เกิดวันจันทร์ เชื่อกันว่า คนวันจันทร์ มีนิสัยเป็นนักสู้ มีเสน่ห์เป็นที่รัก มักได้รับความเอ็นดู แต่ช่างวิตกกังวล จู้จี้ เจ้าระเบียบ อ่อนไหวง่าย ฉลาดรอบรู้ มนุษยสัมพันธ์ดี ส่วนในเรื่องของความรักนั้น มักเป็นคนเจ้าชู้เงียบ เอาแต่ใจในเรื่องความรัก เนื้อคู่ มักเป็นคนที่มีความต่างกัน เช่นอายุและการศึกษาครับ พระประจำวันเกิด คือพระปางห้ามญาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคล ควรมีหลวงปู่โต ปางห้ามญาติ พระเครื่องที่ควรมีติดตัวหรือติดบ้านไว้ คือพระเครื่องที่สร้างขึ้นจากตะกั่วหรือเนื้อชิน เช่นพระยอดขุนพล พระร่วงหลังรางปืน เป็นต้นครับ ส่วนวัตถุมงคลที่ควรพกพา ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นรูปปั้นเสือ หรือสิงโตคาบดาบ เรื่องการทำบุญหนุนชะตานั้น ก็ให้ขอพรที่วัดแขก หรือบริจาคเงินให้กับองค์กรเกี่ยวกับสตรี ส่วนต้นไม้เสริมดวงนั้น ควรปลูกโหระพา ว่านมหาหงส์ครับ คนที่เกิดวันอังคาร ว่ากันว่า คนวันนี้จะมุทะลุ เจ้าอารมณ์ ใจร้อน โกรธง่าย แต่รักจริง เอาการเอางาน ใช้เงินเก่ง กล้าหาญ พูดจาแข็งกร้าว แต่มักพูดในทางที่เกิดประโยชน์ ไม่เกรงใจใคร อดทนสูง รักอิสระ เปิดเผย ทิฐิสูง ส่วนเรื่องของความรักนั้น เป็นคนรักที่มั่นคง โสดไม่นาน มีเสน่ห์ไม่หยุด ใครได้รู้จัก ก็จะตกหลุมรักอยู่เป็นนิจ หลงไหลในเสน่ห์ของคนวันอังคาร พระประจำวันเกิด คือพระปางไสยาสน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคลนั้น เป็นพระเครื่องที่สร้างขึ้นจากผงพุทธคุณ เช่นพระสมเด็จวัดระฆัง พระผงวัดปากน้ำ องค์พรหม รัชกาลที่ห้า เป็นต้นครับ วัตถุมงคลที่ควรพกพา หาไว้ติดตัวติดบ้าน ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นรูปปั้นเสือ หรือสิงโตคาบดาบ เรื่องของการทำบุญหนุนชะตานั้น จะให้กราบไหว้ขอพรที่วัดโพ ถ้าอยู่ใกล้ หรือไม่ก็ทำบุญให้ทานกับผู้พิการทางปาก หรือผู้ป่วยลมชัก ส่วนต้นไม้เสริมดวง ควรปลูกว่านมหานิยมครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ว่ากันว่า เขาต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง พึ่งพาพี่น้องไม่ค่อยได้ หากอยู่ต่างถิ่นจะดีกว่า ถ้าคบเพื่อนอายุมากกว่า จะส่งเสริมเรื่องการงาน เป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ มักได้โชคจากการเดินทาง ส่วนเรื่องของความรักนั้น ต้องมั่นใจแล้วถึงจะรัก ถ้ารักแล้ว เลือกแล้ว ก็จะเป็นคนใจปั้ม เปย์ไม่มีหยุด ชอบคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน พระประจำวันเกิดของคนเกิดวันนี้ คือพระปางอุ้มบาตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคล คือพระปางลีลา เช่นพระกำแพงเพชรลีลา พระยืนปางลีลา หลวงปู่โต ปางอุ้มบาตร พระแก้วมรกต เป็นต้นครับ วัตถุมงคลที่ควรพกพา แนะนำว่าควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นรูปปั้นสุนัขหรือปลา เรื่องของการทำบุญหนุนชะตานั้น แนะนำให้ถวายหลอดไฟแก่วัด ทำทานกับผู้พิการบกพร่องทางการได้ยิน ส่วนต้นไม้เสริมดวงนั้น ควรปลูกต้นกุหลาบ และว่านสี่ทิศครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน มักเป็นคนดื้อ ไม่ยอมใคร มีความตั้งใจสูง มีสัมผัสพิเศษ ด้านความรักนั้น ต้องมั่นใจแล้วจริงๆ ถึงจะรัก ถ้ารักแล้วเลือกแล้ว ก็จะเปย์ไม่หยุด ชอบคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน พระประจำวันเกิด คือพระปางป่าเลไล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคลโชคลาภ คือพระมหาจักรพรรดิเปิดโลก พระพุทธโสธร พระหลวงพ่อปาน พระราหู ครุฑ พระนารายณ์ เป็นต้นครับ วัตถุมงคลที่ควรพกพาติดตัวติดบ้านไว้ ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นพญาครุฑ หรือราหู ส่วนการทำบุญหนุนชะตานั้น อยากให้กราบไหว้พระราหูทุกวันพุธ ให้ทานบริจาคเงิน ช่วยเหลือองค์กรเกี่ยวกับยาเสพติด คนเกิดวันนี้ควรปลูกต้นไม้เสริมดวง พวกกุหลาบ ว่านธรณีสารครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เชื่อว่าเป็นคนที่มีปัญญา รักความยุติธรรม มีน้ำใจ โกรธง่าย หายเร็ว มีความทะเยอทะยาน ชอบความเรียบง่าย ชอบศึกษาพระธรรม จิตใจมั่นคง และเรื่องความรักนั้น ถ้ารักแล้วจะหนักแน่น ถ้าเกลียดก็จะเข้ากระดูกดำไปเลย รักเรียบง่าย ไม่หวือหวา ถ้ารักใครแล้วจะซื่อสัตย์มาก พระประจำวันเกิดในวันนี้ คือพระปางสมาธิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคล คือพระปางเปิดโลก เช่นพระร่วงเปิดโลก พระปางพุทธชินราช ปู่ฤาษี พระแม่อุมาเทวี เรื่องของวัตถุมงคลที่ควรพกพา ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นหนูขลิบทองคู่ ส่วนการทำบุญหนุนชะตานั้น อยากให้ปฏิบัติธรรมปีละครั้ง ทำทานในโรงพยาบาลสงฆ์ ก็จะมีอานิสงส์มากขึ้น ต้นไม้เสริมดวงนั้น จะให้ปลูกไผ่กวนอิม และว่านเพชรนารายณ์ครับ คนที่เกิดวันศุกร์ คนเกิดวันนี้ มีรักที่สวยงามมากครับ ชอบแต่งตัว บุคลิกดี พูดจาหวาน เอาใจเก่ง มีน้ำใจ แต่กลับเจ้าชู้ อาภัพคู่ครอง รักศิลปะ และทำอะไรตามใจตัวเอง ในเรื่องความรักนั้น จะมีรักที่ไม่หยุดหย่อน แต่จะรักตัวเองมากกว่าใคร พระประจำวันเกิดของคนเกิดวันนี้ คือพระปางรำพึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคลนั้น คือพระปิดตา พระมหาอุด เช่นพระปิดตาหลวงปู่โต พระแม่อุมาเทวี พระลักษมี ปางรำพึง เป็นต้นครับ วัตถุมงคลที่ควรพกพาติดตัวติดบ้านไว้ ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นรูปปั้นหนูหรืองูใหญ่ เรื่องของการทำบุญหนุนชะตา อยากให้ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ และทำทานกับเด็กด้อยโอกาส หรือเด็กกำพร้า ต้นไม้มงคลที่ควรปลูก คือต้นกุหลาบ ว่านเศรษฐีเรือนใน ว่านเศรษฐีเรือนนอก และคนที่เกิดวันเสาร์ เชื่อว่าเป็นคนแข็งแกร่งราวหินกล้า บ้าบิ่น เสียงแข็ง สุขุมรอบคอบ ใจเด็ดเดี่ยวหนักแน่น มีความอดทน ดื้อเงียบ มีเล่ห์เหลี่ยม ชอบความเรียบง่าย ความรักนั้นเป็นคนเจ้าชู้เงียบ ถ้ายังไม่ใช่ก็จะไม่คิดที่จะผูกพัน พระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันนี้ คือพระปางนาคปรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมมงคลที่ควรมี คือพระเหนือว่าน เช่นพระมหาว่านขาว มหาว่านดำ พระกำแพงว่านหน้ากอง หลวงปู่โต ปางห้ามญาติ วัตถุมงคลที่ควรพกพาติดตัวติดบ้านไว้ ควรเป็นเครื่องรางของขลัง เช่นพญานาคราช เรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตา อยากให้บูชาองค์เทพ ทำบุญกับโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยทางจิต และทำความสะอาดวัด ส่วนต้นไม้เสริมดวงนั้น อยากให้ปลูกต้นขนุนและไผ่มงคลครับ ท่านผู้ฟังครับ ลองหันกลับมาพิจารณาดู ว่าตัวเราเอง เข้าใจเรื่องบาปบุญอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้ว ตัวเราทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากัน ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็จะเห็นความจริง ว่าเราทำดีมากพอหรือยัง ส่วนใหญ่มักจะทำบุญยังไม่มากพอ และยังทำบาปควบคู่ไปด้วย ในขณะเดียวกัน ก็หวังว่าความเข้าใจดังกล่าว จะทำให้ทุกคนรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญและบาปต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะถึงอย่างไร เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และเป็นเส้นทางที่จะช่วยชีวิตดีขึ้นได้ อย่างไม่ต้องสงสัยครับ รักเคยยะ อัตโนสาธุ ลวนัง โสนตังยัตถา พึงรักษาความดีของตนไว้ ดุจเกลือรักษาความเค็ม ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ